สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้คุณพ่อก็เฝ้าคุณแม่เลยไม่ห่างเลยนะคะทุกคนคะ นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าเบิ่งกันกับเบิ่งตอนยามทุกข์ยามยากนี่ล่ะจ้า มื้อนี้พาแม่มาเข้ายาเข็มที่สามเนาะจ้า กะนี่ล่ะบรรยากาศเนาะ ไปเอายาอยู่ชั้นล่างมาให้แม่จ้า แล้วก็มาวางไว้ให้หมอเนาะจ้า มาตั้งแต่เจ็ดโมงจ้า จนตอนนี้ก็จะประมาณเที่ยงได้เนาะจ้า เทื่อแม่จะได้เข้ายาเนาะ กะนี่ล่ะจ้าชีวิตการที่เรามาหาหมอเนาะจ้า ตั้งแต่เช้าฮอดแลงพู้นล่ะจ้า มื้อนี้คิดว่าเนาะ เอายามาไว้ให้แม่แล้วก็นั่งท่าจ้า ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงน้องชายก็มาแต่โรงเรียนจ้า เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็เลยเอาข้าวมาให้แม่กินเนาะจ้า แล้วแล้วก็ลงไปเอายานำหมอ พากันมาหมดบ้านเลยจ้าพี่น้องจ๋า แม่กินข้าวอิ่มแล้วก็สิกินยา แล้วก็ท่าเข้ายาจ้าพี่น้องจ๋า เราก็เลยนี่ล่ะจ้า นั่งให้กำลังใจ หลังจากแม่ไปเข้ายาแล้วแล้วเนาะจ้า เราก็จะมานั่งกินข้าวจ้า ตอนนี้ก็เป็นข้าวเที่ยงข้าวบ่ายพู้นล่ะจ้าพี่น้องจ๋า ตาน้อยเนาะจ้า มีทุกอย่างเนาะ มีแนวกิน ห่อคงห่อข้าว ห่อนงห่อน้ำมาหมดจ้าพี่น้องจ๋า ครอบครัวแต่ละคนเนาะจ้า เพิ่นก็มาจั่งซี้เบิดเนาะ นี่ล่ะจ้าชีวิตการมาหาหมอเนาะ <laughs> มาก็ต้องขนมาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้า อยู่โรงพยาบาลหมดมื้อพู้นล่ะจ้า มื้อนี้ก็เลยพาครอบครัวมากันหมดเลยจ้า มาให้กำลังใจแม่จ้า ตอนนี้แม่ก็เข้ายาอยู่ทางในพู้นล่ะจ้า เราก็เลยมานั่งท่าเนาะจ้า เพราะว่าหมอก็บ่ค่อยอยากให้ยืนเฝ้าเนาะจ้า เพราะว่าเข้ายาแล้วก็อยากให้คนไข้นอนพักผ่อนเนาะจ้า เพิ่นก็เข็มที่สามเนาะ ยาหลอดน้อยน้อยหนึ่งเลยจ้า แต่ว่ามีพิษหลายเนาะพี่น้องจ๋า เทื่อว่า <laughs> พิษภัย พิษในการฆ่าโรคฆ่าภัยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ปิ้งไก่ปิ้งนี่ซื้อมาตั้งแต่มื้อเช้าจ้า เทิงพ่อเทิงแม่เทิงลูกนี่ล่ะจ้า กินนำกันเนาะ มากินแบบนี้มันจั่งแซ่บเนาะ กะเพิ่นก็บ่ค่อยกินดอกจ้าพี่น้องจ๋า เราก็พยายามกินอ้างเพิ่นให้เพิ่นอยากกินนำเราเนาะ เพิ่นก็กินบ่ลงดอก เราก็เชื่อว่าเพิ่นกินบ่ลงคือกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ล่ะจ้า เราก็กินไปเว้าไปเนาะจ้า น้อง น้องกับพ่อก็อยู่ข้างข้างกันนี่ล่ะจ้า เวลาว่างตอนนี้ก็คือนั่งท่าแม่เนาะ น้องก็บีบหลังให้พ่อเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มีแต่คนมีโรคมีภัยเดะ บอกว่าให้เซาเฮ็ดสวนก็เฮ็ดคือเก่าก็ปวดหลัง หาบบัวจน หลังเคล็ดหลังงอหมดจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้พ่ออายุหกสิบสามปีแล้วเด้ หกสิบสามปีก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าอยู่เนาะจ้า นี่อีแม่ก็เข้ายา เฮาก็คอยเข้ามาเบิ่งเนาะจ้า ลุกทุกห้านาทีสิบนาทีนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า แม่ก็เลยบอกว่าแม่อยากกินน้ำแดงเพิ่นว่าอยากกินน้ำแดงมะนาว แต่หมอก็บอกว่ากินได้เนาะ กินได้แต่ห้ามกินน้ำแข็ง อีพ่อก็จัดการไปเลยจ้า ไปย่างไปเมืองท่าย่างปวดขา นี่ล่ะจ้าชีวิตคู่เนาะ เพิ่นก็ดูแลกันมาตั้งแต่พู้นเข้ายารอบแรกเนาะจ้า จนเข้ายารอบสองเพิ่นก็ยังดูแลกันคือเก่า เทื่อเฮาสิหาชีวิตคู่ได้แบบนี้ อิจฉาแม่ที่มีพ่อเนาะจ้า ที่คอยดูแลเนาะ เว้าไปน้ำตาก็สิไหลเนาะ <laughs> พ่อก็สิย่างเข้าไปเบิ่งแม่ทุกห้านาทีสิบนาทีไปเลยเด้อจ้า นี่ก็เขาเจ้ามาเข้ายาแต่ละคนก็กลับไปบ้านกลับเมือบ้านหมดแล้วเนาะจ้า ก็ยังเหลือเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า นั่งท่า ยิ้มให้กำลังใจพ่อเนาะ <laughs> ก็นั่งท่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า เทื่อสิฮอดเวลากลับบ้านรถก็บ่เหลือแล้วจ้า ตอนนี้ก็บ่แม่นห้าหกโมงแล้วบ่พี่น้องจ้า คนก็กลับเบิดแล้วเนาะ นี่ล่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ้า พ่อกับแม่ก็นี่ล่ะ ออกมาคือเก่าจ้า ก็ค่อยค่อยพยุงเนาะจ้าพี่น้องจ้า ขนของกลับบ้านกันจ้า เทื่อว่ามื้อหนึ่งเนาะ มาแต่หกโมงเช้า เทื่อได้กลับบ้านก็เกือบหกโมงแลงเนาะจ้า กะตาน้อยนี่ล่ะ ความสุขของเพิ่นเฮาก็ดูแลเพิ่นได้เต็มที่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ <laughs> บรรยายแบบ วันนี้คือแบบบรรยายไม่ได้เลยอะทุกคน พูดไปน้ำตาจะไหลนะคะ เศร้า แต่ก็ดีใจกับแม่ที่มีพ่อคอยดูแลนะคะ เอาความรู้สึกวันนี้คือแบบ ก็ภาวนาให้แม่นะคะ หายไวๆนะคะ ให้อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ นี่คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็วันนี้แม่เข้ายาเข็มที่สามแล้วก็จะมีเอ็กซเรย์ด้วย ครูพึ่งก็ขอให้แม่ไม่มีโรคนี้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ ขอให้แม่ได้อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ แม่ยังไม่ได้เห็นความสำเร็จอะไรเราเลยนะคะ ก็พึ่งก็ภาวนาให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆ วันนี้ Krupueng ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่บรรยายไปแล้วน้ำตาก็ไหลไปค่ะทุกคนค่ะ แต่ Krupueng เชื่อว่าวันหนึ่งโรคของคุณแม่จะหาย เราต้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ เข้ายาเข็มนี้เข็มที่สามอีกครั้งหนึ่งก็จะเข็มที่สี่เข็มสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ Krupueng ด้วยนะ